ข่อยหาอยู่ข่อย
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยาย
เมื่อยอะนะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นก็มากินตำบักหุ่งนำเนาะค่ะ
ค่ะ มาตั้งแต่หาเนี่ยอยากให้กินก็เลยหลานเอิ้นมากินตำมะฮุงก็เลยมากินน้ำหลานแซ่บอยู่บ่ลูก จ้า
อืม
อันเมื่อวานนี่ก็กินอันนี้เลยพิษท้องเบิดคืน หัดมาก
อืม
สุดมักของแม่ได้นี่นางเลย ข้าวปุ้นนี่
อืม
หักกิน
กินตำข้าวปุ้น
แล้ว
บ่ได้
เนาะค่ะ
อืม
ตอนเที่ยงนำกัน
กะลำท้องเผ็ดก็บ่ได้อีก
อืม
อืม
กะสั้นหันแม่ล้มแต่ดนแล้วคันแม่กินเผ็ดกินเค็มหัน
อืม อืม
มาแต่ไสเกาะ
มาแต่หาเห็ด <laughs> ว่าจะเอามาแกงหั่นนะนางอ้อยว่าสิมกหลุดเลยเพิ่นเฮ็ดแนวกินไว้ท่าแล้ว
นี่มันแต่เฮ็ดอันพวกน้อยๆเหรอ
พวกก็น้อยแล้วบวกตาบหมูนึ่งผสมบาง
อืม หม้อง
ไอ้เฮ็ดละโงก
ที่เจ้าพาไปหาเดี๋ยวจะออกอยู่บ่
ฮั่นแหละ
จะได้อยู่บ่เฮ็ดเพาะ
ที่พอพันออกเร็วแม่หาเลย
บ่ทันออกจั่งใดเขาเจ้าไปเอามามื้อเช้านี่เพิ่งอันเกือบกะตาหนึ่ง
ผู้ใดไปเอา
อยู่บ้านหั้นแหละข้อยไปหาได้ถ้วยน้อยหนึ่ง
แม่นอีหลาอยู่บ้านโตหันออกฮอดอันบ้านหนูถ้อยก็ออก
อ๋อ เออบ้านอยู่บ้านนี่ออกยัง
ยางไม่หาแล้วมึงเช้านี่
บ่
จะไปหาอยู่ไสหัวดงนั่นบ่
หน้าหัวดงบอนเคยเอานี่แหละสวนผู้แดงหน้าผู้แดงมันบอนเข้าไปหา
บ่ไปหา บ่ไปหาหม่องที่เจ้าว่าบ่
หันแหละไปหันแหละ
ไป อยู่บ่บ่หม้องอันบ้านอื่นหั้นแหม
โอ้
ไปอยู่บ่
เพิ่นไปบวชเหรอ
ผู้สิพาไปหั้นโอ้
น้าบ่าวเพิ่นทำ เพิ่นเป็นมะเร็งเพิ่นเลยบ้าบวช
อืม
เพิ่นไปบวชน้ำพ่อเพิ่นนี่นะ
คันบ่จั่งซั้น
มีแต่เมียหั่นแหละไปได้อยู่ไปหาเมียก็ได้เพิ่นพาไปหา
อืม
อืม
โลดแหละพี่อันป้าฮะ
อืม
แล้วเราดีแท้
เมียเราอยู่อยู่บ่
อยู่เฮือนหั่นแหละ
เจ้าบ่ไปนำบ่
ป้าแม่มหั่น
เจ้าบ่ไปนำบ่
อยากไปอยู่ว่าเฮ็ดพอออกขนาดว่าซั่น
อืม
บ้านนาว่าหั่น
ออกหั้นแหละบ้านข้อยยังออกเออ
บ้านนาว่าได บ้านลาวหั่น
ไปบ่
อำเภอนาว่านี่
ไปบ่มื้ออื่นค่ะ
นี่บ้านนาว่านี่นาว่าสิไปสกลนี่
<laughs>
เออ
แวะไปจังซี่
ไป
ฮะแล
บาว่าหรือนาว่าอยู่นา
อยู่บ่มื้ออื่นค่ะ
บ้าว่าบ้าว่า
ว่า โอ้บาว่าก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่
ก็ฮะแลนี่แหละ
แม่ยายไปอยู่บ่มื้ออื่นค่ะ
ฮะ เฮ้ยไปก็ไปเลยเนาะ บ่ได้ยากได้
เว้าอีหลีเด้อนี่ค่ะ
เออ
คนขับรถข้อยบ่อู้ข้อยอยากไปคนขับรถข้อยบ่ไป
อันแม่หันว่าแต่ส่วนดอกอันเล่น
แม่น้องมีตังก็มาเล่นนำเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิชวนกันไปหาเห็ด น้องนิวแซ่บบ่ลูก
แซ่บ <laughs>
แซ่บขนาด
ชวนกันไปหาเฮ็ดพอว่าซั่นสิชวนกันไปหาเฮ็ดพอว่าซั่น
อยากไปอยู่ข้อยมักอยู่หา
หาเห็ดเพาะคักหั้นแหล้ว
<laughs>
เราเว้าว่าหันป้าแหม่มเราเว้าว่าหันเอาหมู่พวดเอาเขาเจ้าหาไปเฮ็ดพอหนังว่าซั่นกับเฮ็ดละ
อืม
อืม
โงกว่าซั่นเขาเจ้าเลี้ยงขึ้นไปหาอันเทิง
เออ อยู่บ้านน่ะเฮ็ดละโงกออกคักได้อันช่วง2-3มื้อคือหลังข้อยไปอันนั้นอยู่
เอ้ยแม่ว่าสิไปโยแล้วโยอีกอยู่กับอีอ้อยหันอันอีตุนมาสอนให้ฟังมันเอาแกงเฮ็ดมากินอยู่นี่แหละมันว่าบักโทนว่าเฮ็ดละโงกออกมาไปทอดตุน
เออ โอ้ยข้อยไปหั้นโอ้ยตั้งสู้สิโอ๊ยเว้ามาข้อยปวด
ลูกกูจะกินได้เนาะสูมังควัดกูเอามังควัดมาพริกออก
กินน้ำน้ำปลาอ้อยเด้อ
ไปรู้ละไปเซ็ตขี้โมกพร้อมแล้วอีแก้วแม่เด้อ
นี่น้ำยังบ่ได้ไปซื้อมาอยู่
อาบน้ำจะเจือนะแม่เฮ้ยมันดำน้ำเย็นอยู่หญิง
บ่แต่นี้ก็ยังบ่มีน้ำนี่นะเรือซำนี้นะ
น้ำเบิด
เขาฮ้อบ่มาส่ง แซ่บบ่
ไอ้โทนก็ยากแต่น้ำเบ็ดข่อยไปยังยากแต่น้ำเฮ็ด
ยากเฮ็ดหลายมื้อแล้วบ่ได้หลับได้นอนนำเฮ็ด
<laughs>
ว่าเอาเทิน
ไปจะหาเฮ็ด
ว่าไปยามเว้นว่างเขาก็ไปก้านน่ะตัวคือเจ้าแหละ
ไว้ โลเท่าใดบาทนี่ขาย
บ่จักอันนี้
เอามากิน
บ่ บ่ได้ขายจักเทื่อมีแต่มาอัดไว้
เอออัดแล้วมันดีฮะ
อัดไว้มาหาอยากเฮาก็เอาออกมาแกงนะ
เอ้ยก็เอามาแกงแหละ
อืม
กูบ่ทันละได้เห็นละโงกได้เดียวนี่หา
ให้ลงว่าไปหมู่เป็นหมู่นึง
มีแต่ดอกเฮาก็ปั้นก็ปั้น
ตายก็อย่าดอกบ่บอก บ่โทรมา
บอกใช้มันออกมือเดียวมือใหม่มากก็บ่ได้
เออ
ได้ไป
คนหันจะสิเหยียบเฮากัน
บ่
เออเต็มป่า
กูอยู่บ่อนได้สู่ไปหาไปทางหน้าเขาอยู่วันมาขึ้นไปทางบ้านนาโซคุณเฮือนาโซ
บ่เขาไปพี่
บ่ อยู่โคกเต๋า
โอ้
อยู่พี่ทางโนนสวรรค์พี่
แป้ง
ทางวัดโนนสวรรค์
เออ
เออ
ทางโนนสวรรค์พี่
โนนสวรรค์กูก็เคยไป
เออโคก
โนน
ทางนั้น
หลาย
สวรรค์
ก็ได้ไปบ้านกูเนื้อนาโซก็ได้ทางโนนสวรรค์ไปก็ได้
ขนาดทางนี้หั่น
มึงถ่ายคลิปละหมก
ค่ะคลิปนี้ก็อันขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะขออนุญาตกินตำบักหุ่งก่อนนะคะสวัสดี
ค่ะ
ช่องหนุ่มบ้านนา
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดรูปหัวใจ
คือนานถ่ายแท้
กดไปอันมาหาอันหนุ่ม บ้านนาค่ะแล้วก็ น้องแม่น้องมีตังแล้วก็
แม่น้องมีตัง
อันซ่องของพ่อเด่น channel บ้านดงสาร
วิถีชีวิต
แล้วก็ อี channel จ้ะวิถีชีวิต
อืม
<laughs> บ้านดงสารอี channel ค่ะของพ่อเด่นของแม่น้องคิวแล้วก็ของแม่จันลาแล้วก็ของแม่อ้อยในครอบครัวเดียวกันนี่แหละค่ะกับของน้องตั้งค่ะ
<laughs>
ถ้าของน้องตั้งนี่ดีกะค่ะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็
มันก็สิค้นหาบ่ค่อยอยากเห็นเนาะค่ะช่องใหม่
แล้วก็ไอเพิ่นเฮ็ดเปิดช่องใหม่แล้วค่ะแล้วอันรักต่างวัยอี channel บ้านดงสารค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
รัก